สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมานะสอนวิธีการสมัครนะ application นะครับก่อนอื่นกดยอมรับไปก่อนนะครับ กดขั้นตอนถัดไปทีนี้เราก็มากรอกนะ กรอกชื่อที่อยู่เรานะครับ ก็กรอกตามจริงเลยนะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะ กุมภาละกันกุมภานะครับปุยฝ้ายนะครับ นะ ตึกนะครับตึก ใส่ไปนะครับ ปึ๊บ A R E A เดี๋ยว R E R E A R 5/1ปึ๊บ เดี๋ยวไม่ถูก เรียบร้อยนะครับ จังหวัดกทมนะครับ เขตนะครับแขวง เขตยานนาวา นะแขวงช่องนนทรีนะครับ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะ ปึ๊บ เดี๋ยวเดือนปีเกิดก็ใส่ไปเลยนะ 7/11 2532ปึ๊บชื่อ Facebook กุมภานะ รหัสนะที่เราจะใส่ไปนะ แล้วก็ตั้งไปเลยรหัสนะ 1 2 3 4 5 6เบอร์โทรนะ เบอร์โทรเบอร์นี้นะซื้อมาเพื่อสมัครการนี้เลยนะ083 218นะ5685นะ กดรับรหัสนะ ปึ๊บ รอ 60 วิ 70 เห็นไหมครับ 7905 7905 กดขั้นตอนต่อไป ยืนยันการสมัคร ปุ๊บ ปุ๊บ ดูซิ เสร็จเรียบร้อย ปิดโปรโมชั่นไปนะ สมัครเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นนะ customer ลูกค้าทันทีนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้ววิธีการสมัครนะครับ